กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่แจ็คหวานกางไหนดีนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาน้ำหวานไปลงอ่างครั้งแรกสถานที่นี้นะฮะอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนั่นก็คืออุทยานแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติไทยประจันนะครับผมสถานที่นี้เนี่ยมีจุดเด่นก็คือบ่อน้ำพุร้อนที่ราคาถูกมากบรรยากาศดีครับในยามค่ำคืนนะจะเป็นยังไงไปติดตามกันเลยครับ พาแฟนมาลงอ่าง กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่แจ็คหวานกางไหนดีนะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะไปกางเต็นท์กันที่อุทยานที่มีชื่อว่าอุทยานเฉลิมพระเกียรติไทยประจักษ์นะครับแถวแถวสวนผึ้งนั่นเองอุทยานเนี้ยที่ผมเลือกไปก็เพราะว่ามันมี ออนเซ็น มีน้ำพุร้อนหน้าร้อนก็ต้องแช่น้ำพุร้อนใช่ไหมวะ ขออนุญาตพากเอานะครับช็อตนี้พอดีแบบว่าลมแรงมากทำให้เสียงขาดขาดหายนะในคลิปนะก็คือพวกผมนั้นแวะร้านอาหารก่อนที่ถึงอุทยานนะครับผมเพราะว่าพวกผมไม่คิดจะทำอาหารกินกันในทริปนี้ก็เลยมาซื้ออาหารเพื่อที่จะเอาไปตุนนะฮะคนละ2กล่องไปเจอร้านค้าร้านนี้อยู่นะครับเห็นว่ามีอาหารตามสั่งนะครับแล้วก็ข้าวต้มก็เลยแวะซื้อช่วงนี้หวานกินอะไรไม่ค่อยได้เพราะว่าทำจมูกมาใช่ไหมก็เลยแบบว่าหาร้านที่แบบมีข้าวต้มอะไรแบบนี้เจ้าของร้านก็แบบใจดีมากนะครับเขาก็ทำของอ่อนๆให้กินนะแล้วก็อนุญาตให้เราถ่ายคลิปได้นะครับผมบรรยากาศในร้านก็ประมาณนี้ครับ ทุกคนเจอลิง เดี๋ยวจะให้กล้วยมีกล้วยหวีหนึ่งดูว่ามันจะเป็นมิตรหรือเปล่ามันเหมือนจะไม่ค่อยชินเลยว่ะเดินยังไม่ถึงมันเลยนะมันก็จะเดินหนีแล้วอ่ะทุกคนนี่คือฝูงลิง ไอ้ลิงน้อย ผมว่ามัน เฮ้ยมันกล้าว่ะมันกล้าเอาไป เฮ้ยกลัวว่ะเอาไป ผม enjoy กับการนั่งดูลิงอยู่สักพักหนึ่งนะฮะก็นึกขึ้นได้ว่าเอ้ยนี่มันจะ5 โมงเย็นแล้วนี่หว่าก็เลยต้องรีบไปที่อุทยานครับเดี๋ยวไม่ทันนะฮะไปถึงนะครับเจ้าหน้าที่เขาก็ ให้ผมลงทะเบียนนะครับ ค่าเข้าแล้วก็ค่าจอดรถ ค่าเข้าคนละ 20 บาทครับ แล้วก็ค่าจอดรถ 30 บาท ค่ากางเต็นท์คนละ 30 บาท แล้วก็จะมีค่าบ่อน้ำพุร้อนจ่ายที่หน้าบ่ออีกนะครับผม ส่วนค่ากางเต็นท์เนี่ยเราจ่ายตอนขากลับได้นะครับ ก็คือไปกางก่อนไปเที่ยวก่อนแล้วก็ขากลับก็ค่อยมาจ่าย มาเอาสแตมป์ด้วย เจ้าหน้าที่เขาจะแลกบัตรเราเอาไว้นะครับ แล้วเวลาเราไปจ่ายค่ากางเต็นท์เขาก็จะคืนบัตรเรานะ
ตายแล้วลืมเป๋าตังค์
ขอบคุณมากครับพี่
ครับ พอดีผมจะลงไปให้ผมก็ลงไปไม่ได้ครับพอดีผมเห็นผมลืมไปว่าพี่ลงกลางเต็นท์มันจะต้องมีเขียนเบอร์โทรผมก็เลยโทรกลับไปครับ
ขอบคุณครับ โอ้ย อ๋อครับ ไม่เป็นไรพี่ขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณจริงครับ สุดยอด มาถึงแล้วอะไรเนี่ย อะไรมาอยู่ตีนวะเนี่ย
มันทำเหมือนเราเป็นเจ้าของมันเลยกูไม่ใช่เจ้าของมึงนะ
นกอะไรอ่ะ ทุกคนเจอนกแปลกๆ เราเจอนกแปลกๆ มันไปไหนแล้ววะ
ตีหนึ่งของวัน ทำอะไรอ่ะ
<laughs> อะไร ฮะ
ไม่ว่าเราออกกล้อง
ไม่เป็นไรอ่ะ ไม่เป็นไร อันนี้ก็เดินตาม
เล่นพี่แจ็ค หยุด หยุด หยุด
ไหนไอ้นี่อ้อนไอ้นี่อ้อนอ้อนช่วยด้วยครับช่วยด้วย ช่วยด้วยครับไอ้ดำมันจะกัดเขาอย่างเดียวเลยเว้ย ดูดิ
เออมันไม่มาแล้วนะ ไอ้ หยุดดูดิ โอ้ย
ทุกตัวกลัวไอ้นี่เว้ยโอ้ยโคตรเท่ลุงครับผมขอดูรถลุงได้ไหม
เอาเลยเลย
โอ้เท่มากเลยขอถ่ายได้ไหมครับ
ได้ได้
โอ้ยดูรถลุงเขาอันนี้ลุงทำเองหมดเลยเหรอครับ
จ้างเขาทำ
อ๋ออันนี้เป็นชั้นมาครับทุกคน
วางกับข้าว
มีที่เสียบไฟ
ข้าว
ป้าสวัสดีครับมีตู้เย็นด้วยครับลุงอุ้ยแสดงว่ากำลังไฟคือเป็นไฟบ้านโอ้ผมเห็นแล้วแบบปกติผมเห็นแต่คนเอาพวกรถตู้ประมาณเท่าไหร่ครับลุงบอกได้ไหมเนี่ยให้ช่างเขาทำเนี่ย
250,000
โอ้โหจริงไหมเนี่ยอันนี้ลุงคือทำแถวบ้านใช่ไหมครับ
แถวมหาชัย
แถวมหาชัย ขอบคุณครับลุง
ครับ
ครับสุดยอดมากเลยอ่ะ ไปกางเต็นท์กันเถอะเดี๋ยวมืด ผู้ชายเข็นรถผู้หญิงแบกของอ่ะมันเป็นสัจธรรมมันเป็นเรื่องที่จะต้องทำใจเอาตรงไหนนะเอ้ย มันหยอกกันในสองตัวนี้มันเป็นพวกเดียวกัน แล้วแต่เลยตามใจ
โอ๊ย
ถ้าเราจะถ่ายตัวเองกับหมาเราไม่ต้องเดินไปใกล้โอเคทุกคนสำหรับแผนในวันนี้นะครับก็คือเราจะนอนกันก่อนก็คือวันนี้กางเต็นท์เสร็จใช่ปะก็นอนชิลชมวิวกันไปก่อนแล้วพรุ่งนี้ก็ค่อยไปแช่น้ำพุร้อนทริปนี้ก็คือเป็นทริปที่ไม่จำกัดเวลาไม่ต้องตื่นเช้าไม่มีแผนที่จะไปไหนต่อโอเคเดี๋ยวขอจัดของในเต็นท์ก่อนนะครับผมแล้วถ้ามันมีเวลาเหลือแสงเหลือเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูรีวิวห้องน้ำด้วย <laughs> เขามาไล่มึงแล้วเนี่ยไปพี่เขามาไล่ให้แล้ว
เองเอาลองเอา
ฝนมาจริงว่ะ ฝนมาจริงว่ะทุกคนเอา ทุกคนตอนนี้ฝนตกแต่ว่ามันยังไม่ตกแรงมันแบบว่า ป๊อแปะป๊อแปะล้อแหละล้อแหละงอแงงอแงตัวนี้เสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กมากคือเสียงฝนนี่ดูตอนนี้เท่าที่เห็นนะมีคนกางเต็นท์อยู่ประมาณ4คนรวมผมด้วยกางเต็นท์จริงๆอ่ะแค่2คนแล้วก็อีก2คนก็คือเป็นรถนอนข้าวจากแม่ค้า ชิงว้าวกะเพราไม่ใส่พริกกล่องละ30 บาทโคตรถูกลองชิมดินี่ โอ้ เหมือนกะเพราสมัยเด็กเลยอ่ะ มานั่งเฝ้าเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับกินข้าวแป๊บ โอเคครับเดี๋ยวผมจะถ่ายรีวิวห้องน้ำให้ดูนะครับห้องน้ำดูจากภายนอกนี่คือสวยแต่ว่าข้างในเนี่ยไม่รู้นะอันนี้เป็นอ่างล้างหน้าโอเคนะห้ามล้างภาชนะทุกชนิดมันจะมีที่ให้ล้างภาชนะอีกที่หนึ่งอยู่ข้างๆกันนี่อุ้ยได้อยู่ห้องน้ำโอเคเลย นี่จุดอาบน้ำ เฮ้ยห้องน้ำโอเคมีที่แขวนผ้าฝักบัว เฮ้ยมีที่ห้อยตัวโอเคอยู่ห้องส้วมมีที่ฉีดก้น กระดาษเช็ดชู่
เอาที่ไม่ใช่ฝักบัวหรือเปล่า
นี่ เฮ้ยโอเค ห้องน้ำโอเคทุกคนอาบน้ำแป๊บ
กระโดดโดดดีโดดดีไปแล้ว
ทุกคนดูสภาพพื้นเปียก น้ำ
45
45
เออ ก็ถ่ายไว้
ก็แต่ตรงที่ไหลออกมาดิ
ไม่เอา
ทำไม
กลัวร้อน
โอเคครับ ตอนนี้เราสำรวจพื้นที่กันจนหมดแล้ว เดี๋ยวจะไปกินข้าวแล้วก็ไปลงน้ำพุ ห้อง private เขาเปิดตอน 9 โมงนะ เราจองไว้แล้วคิวแรกเลย เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็น่าจะได้ลงนะครับ มีร้านข้าวอยู่ตรงก่อนทางเข้าน้ำพุ
เอาข้าวผัดไข่ก็ได้
เอากะเพราหมูไม่ใส่พริกครับ อร่อยพูนพูน เขาบอกว่ารับมาจากหัวหิน น่าจะเป็นของไทยแหละ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 30 บาท โอเคทุกคน อัปเดต ถ้าสมมติว่าเราซื้อบัตรอ่ะ เขาจะจับเวลาที่เราจอง สมมติว่าเราจอง 9 โมงใช่ป่ะ พอถึง 9 โมงปั๊บ เขาจะเริ่มจับเวลาเลยเว้ย ถ้าเรามาสายเราก็จะมีเวลาแช่น้อย เราก็ต้องจองใหม่ อันนี้ก็ไม่รู้ไง พอไม่รู้ก็เลยแบบว่ายังไงอะพอไม่รู้ก็เลยแบบนั่งกินข้าวอะไรแบบนี้ นี่ทุกคนมีที่วางของให้ อันนี้ที่ล้างตัว เขียนแบบนี้ค่อยสบายใจหน่อยทุกคน ผมเหลือเวลาอีก18 นาที แต่ป้ายเขาบอกว่าห้ามแช่เกิน 5-10 นาที
ร้อนว่ะ
โอ้
ร้อนว่ะ เหมือนโดนน้ำร้อนลวก
ไม่ได้แช่แบบนี้มาโคตรนานตั้งแต่แบบพ่อพาไปเชียงราย พาแฟนมาลงอ่าง
ห้ามโดนหน้านะค่อยๆเอาตัวลงอย่าเพิ่งเอาขาลง
เนี่ย <laughs> สบายมาก โอ้โห
รู้สึกเหมือนตัวจะลอย
<laughs> พาแฟนมาลงอ่าง
อ่ะจากุซซี่
พาแฟนมาลงอ่างที่สวนผึ้งราชบุรี ใช่ไหม ราชบุรีทุกคนนี่พอหมดเวลาแล้วเขาปล่อยน้ำออกว่ะก็คือ
เขาถ่าย
เขาถ่ายน้ำทุกรอบว่ะดีนะถ่ายน้ำให้ทุกรอบตอนแรกในความคิดอะคิดว่าก็คือน้ำหนึ่งถังแหละแช่กันทั้งวันอะไรเงี้ยแต่ความจริงไม่ใช่ สบายตัวนี้ขนาดแช่แค่ประมาณเท่าไหร่5 นาทีป่ะ
เออ
เหงื่อออกแล้วเนี่ยเรามาสายไปหน่อยแต่ว่า ผมว่ามันก็ มีแหงแล้วนะแช่ไป บอกความรู้สึกหน่อยรู้สึกไงพอขึ้นมาแล้ว
สบายโล่ง
รู้สึกแบบเหมือนมันเบาๆอ่ะตัวมันเบาลองนึกสภาพถ้าสมมติว่าคุณแช่เต็มเวลา40 นาทีแต่ว่าในใบแนะนำอ่ะเขาให้แช่ไม่เกิน10 นาทีแล้วก็เหมือนขึ้นมา
ใช่ต้องขึ้นมา
พักก่อนแล้วก็ค่อยลงถ้าสมมติได้แวะมาสวนผึ้งอ่ะแนะนำให้แวะมานะแค่40 นาทีเองแล้วก็ไปเที่ยวต่อแบบมันจะสบายหรือว่าคุณไปเที่ยวก่อนก็ได้นะไปเที่ยวแบบ
อืม เที่ยวเหนื่อยๆแล้วก็มา
ไปเที่ยวเหนื่อยๆแล้วก็ไอเนี้ยเอาไว้สุดท้ายเลยแล้วก็มาแช่จริงมันสบายจริงแนะนำมากเลยแล้วราคาไม่แพงด้วยค่าห้อง
แวะมาแช่ อืม
private ก็คนละ50 บาทถ้าไม่ซีเรียสนะมากับแก๊งเพื่อนแช่บ่อรวมไปเลยคนละ20แนะนำเดี๋ยวขออาบน้ำก่อนนะทุกคน ไหนโชว์ดิ
ได้มาอีกแล้ว
โอเคทุกคนเดี๋ยวต่อไปเราจะแวะสวนสนหรือเปล่ายังไม่รับปากแต่ที่แน่ที่แวะแน่ๆเลยนะสะพานไม้สีลุงแวะเดินเล่นสักหน่อยก่อนกลับบ้านเพราะมันเป็นทางผ่านพอดีนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปเจอกันจุดหมายต่อไปครับไป สวนสนไม่ได้แวะแล้วเพราะว่าคนเยอะนะครับบ๊ายบายครับไปแล้วครับผม รถร้อนแน่เลยว่ะทุกคนอีกขึ้นนี่ โอเบ้า โอเคครับไปเจอกันจุดหมายต่อไป อยากเจอปลาตีนขนาดนั้นเลยไง
พี่หาอะไรคะ ฮะ
ลูกปูม้าโอ้
มันหาแบบนั้นได้แบบง่ายๆได้เลยเหรอ
อ๋อ
อ๋อ
งมหาลูกปูม้าอยู่ที่สะพานไม้เขาปิดอยู่แล้วตอนเนี้ยอ๋อนั่นหรือเปล่านั่นหรือเปล่านั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหม
เล็กเท่านิ้วก้อย
เห็นปูไหม นี่คนดูเห็นปูไหมภาพมันจะเบลอหน่อยนะทุกคนลูกปูเต็มเลยเว้ย อันนี้คือภาพจะเบลอนิดนึงเพราะซูมเยอะเกิน อันนี้คือลูกปูเดี๋ยวนะผมหาลูกปูก่อน ลูกปูมันตัว เล็กมากอ่ะ ไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่านะ มันจะขยับยิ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 บอ่ะ ทุกคนเห็นไหมนกมันเดี๋ยวฉกเดี๋ยวฉกเนี่ย
แปลว่าเยอะอะ
เห็นไหมมันฉกลงไป น่าจะกินปู เดี๋ยวโฉบลงไปเห็นไหมแล้วตัวนี้มันยืนทำอะไรอ่ะ
ไม่มันยืนจ้องอาหารไง
แล้วมันยืนจ้องอาหารเหรอมันเหนื่อยหรือเปล่า ลมจะแรงอะนะทุกคนตอนนี้ผมใช้เป็นไมค์หัวกล้องอยู่ ตอนนี้สะพานเขาปิดปรับปรุงอยู่นะทุกคนไม่สามารถเดินไปได้ได้เยอะไหมครับป้าผมดูหน่อยได้ไหมอ๋อป้าอันนี้คือป้าหาหอย
อยากดูอ่ะ
อ๋อนี่มีปูด้วย ขอให้ได้เยอะๆนะครับดูสภาพลม มันพัดหมวกดู เกี่ยวหูเกี่ยวอะไรไปหมดลมแรง
เดี๋ยวมันก็ ชัด
แต่มันจะค่อยๆสีเข้มขึ้นเรื่อยๆ
อืม
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็มีเพียงเท่านี้ครับน่าเสียดายที่สะพานสายรุ้งเขากำลังซ่อมแซมอยู่ก็เลยไม่สามารถเข้าไปได้นะครับผมใครอยากจะให้ไปกางเต็นท์ที่ไหนสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมใครที่อยากสนับสนุนพวกเราสามารถแนบทิปได้ที่ปุ่ม Super Thanks และก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝันดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ชิบ เอารูปปิดเอารูปปิด
เอาใหม่
เอาใหม่หารูปปิดชิบ